เห็นไหม
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีสีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาตามเลข เจ้าแม่ตะเคียนวัดบ้านตระมูงตำบลอะไรเนาะ
ตำบลโคกเพชรค่ะ
ตำบลโคกเพชรอำเภอ
ขุขันธ์
คูขัน
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เห็นว่า ตะเคียนที่นี่ได้มายังไงครับเนี่ย
อ๋อมาจาก น้องกันค่ะ
น้องนี่เลย
จ้ะ
โอ้
แล้วดึงขึ้นมาเอาแมคโคร
มีใครฝันเห็นไหมถึง
เอาหลวงพ่อบอกว่าเขาอยากขึ้นนั่ง
นั่งได้ นั่งสมาธิ
ใจ
โอ้นั่งสมาธิเห็นโอ้หลวงพ่ออยู่ที่นี่ใช่ไหม
ก็ฝันใช่ ไม่หลวงพ่อบัวเชษ
โอ้ท่านนั่งสมาธิเห็น
ว่าเขาอยากขึ้นมา ก็ พอดีก็บอกว่าเขาอยากขึ้นมาใช่ไหมหลวงพ่อก็มาเล่าให้ฟังชาวบ้านก็ เอาขึ้นมาพาเอารถแมคโครลากมาจากตรงกลางเนี่ย
ตรงกลางน้ำเลย
จ้ะโอ้อยู่ตรงกลางนี่เลย
ลากมาตรงนี้เลย
โอ้ลึกไหมครับในสระนี่
ลึกนะคะ
ลึกไหมใหญ่ด้วย
ก็ ลึกมากก็ใหญ่ มันยาวมากกว่ามันใหญ่มาก ยาวถึงนั่นเลย
ครับ ครับแล้วก็เห็นว่า
เป็นห้วยตรงกลางหมู่บ้านเป็นห้วยกลางหมู่บ้านค่ะ
เป็นห้วยเนาะ ครับ แล้วก็มี คนถูกเลขด้วย
นี่ค่ะคือ
ถูกตลอดนะ
ยกขึ้นมาก็ถูก
ยกขึ้นมา
ตั้ง 17ตั้ง61 เขามองเห็นอยู่
ก็รถแมคโครเขาก็ถูก3 ตัวนะคะงวดแรกเลยคือเอาขึ้นมาวันที่15วันที่16เขาก็ถูกเลข
งวดแรกเลย
ถูกเลข
ค่ะเพราะว่าเขามองเห็นคนก็เอาขึ้นมานะเป็นรถแมคโครเขาก็ได้ 3 ตัว
ตอนนั้นเรามองเห็น3ตัวเลยท่าน
สามตัวเลย
เราเอาเขาขึ้นมาเขาคงจะให้นะ
แต่ชาวบ้านเห็นได้ 2ตัวตรงนี้
ชาวบ้านมาเห็นอยู่ตอน
เห็นเลขไหนครับสองตัว
17 เนาะตอน
17
17ตลก 17
นั้นมันออกมา417ใช่ไหมคะจ้า
417อ๋อ
ทางนี้มองเห็นแต่17ตอนนั้น
หายสี่ไปตัวหนึ่งไม่งั้นได้สามตัว
<laughs> แต่รถแมคโครเนี่ยก็ถูก3ตัว
สามตัวเลยโอ้มาในฝนตกพอดีเลย เดี๋ยวไหนว่าเห็นตัวเลขตัวไหนเอ่ยครับที่ว่ามองเห็นนะขอดูหน่อยจ้ะ
ตอนนี้มันเห็นแล้ว
เห็น
ไม่ตอน
วันนี้เหรอ
วันนี้นะวันนี้นะคะ
วันนี้ อยู่ใน
ดูแก้ม
อยู่ในแก้มนางโอ้
เจ้าแม่
เห็นไหมคะ
เห็นชัดๆเลย
สาธุสาธุเลขอะไรครับ
เห็น
105 150
จะ 1ก็ได้นะคะ 1 1 2ก็ได้เพราะว่ามันมาแงะนิดหนึ่งเห็นไหมคะและตอนนี้5ชัดเจนมากเลยค่ะเห็น
หรือ 2ก็ได้
ห้า
ไหมคะ
0 ข้างโน้น
ชัดเจน
แก้มดกแก้มฝั่งนี้ก็มีเลข0
เลขศูนย์เอาเป็นเลขอะไรครับผมมองไม่ค่อยชัดอุ้ยเดียว
นี่ฝั่งนี้
50
ว่า 250หรือว่า
พอเริ่ม
150
150ก็ได้นะคะ
แม่นางขออนุญาตเด้อชื่อแม่นางอะไรเนาะนี่เนาะ
อันนี้ก็จำไม่ได้
จำชื่อ
หลวงพ่อตั้งชื่อ
หลวงพ่อตั้งให้อยู่แต่
จำไม่ได้
ชื่อจำไม่ค่อยได้นะคะ
ข้างบนหน้าผาก
ดูตรง
เห็นเลขอะไร
หน้าผากนะคะ
เป็นเลขอะไรเอ่ย
ลองซูมดูสิ ตามหนูว่านะคะ ตรงนี้ขออนุญาตนะคะเนี่ยตรงนี้
อุ้ยชัดมาก
06 0
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้หนูเหมือนว่าเหมือนจะเห็น
06
มาอย่างนี้หรือเปล่าคะมันมาอย่างนี้
60
เออ
ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
เห็นไหม
06
06เหรอ
อนุญาตนะคะ เนาะ หนูว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ก็ชัดอยู่เนาะ
เนาะ
สรุปแล้วก็คือเลขที่เห็นชัดๆ
อันนี้ 250
250
ใช่ ถ้าดู 1 ก็ได้นะคะ ตอนนี้ หรือว่า 2 ก็ได้ แต่ข้างบนนี้จะมองเห็นว่า 06 หรือว่า
06
02
50 กับ 06 เนาะ
จ้า
250 นะครับ อ่ะ แล้วในตัวของท่านเองในต้นตะเคียนมีไหมครับ
ไม่ ต้องว่าส่วนมากก็จะมาเอาวันพระนะคะ
เอาวันพระ วันนี้วันศีลเนาะ
มาดูตอนกลางคืน
กลางคืนก็ให้มาทาแป้งตอนกลางคืน
โอ้ เคยมาทาไหม มีใครมาทาแล้วได้ไหม
ทา
ได้
ได้ตัวไหนครับที่ไปงวดนี้
งวดที่แล้วนี่นะ
งวดนี้
ถูกหลายงวดอยู่
งวดนี้ได้ยังครับงวดนี้
ยัง ยัง ยัง
ยังไม่ถึงวันพระ
ยังไม่ถึงพระ
ถ้าวันพระเขาจะมาทา
ตอนเย็น
ตอนเย็น
โอ้ ใจจดใจจ่อรอวันพระใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็ทำ
แล้ววันพระทำดอกไม้มาถวาย เป็นวันพระก็มาทา ทุกวันพระจะทำดอกไม้มาถวายทุก
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ห้าที่
ทางหลวงปู่สวง มีอะไรบ้างตัวนี้
สวงทั้ง
ทั้งสองใช่ไหม หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงสองที่ สองกระท่อม
แล้วก็ตา
ตาซับ
ตาซับ ไหนตาซับอยู่ไหน โอ้ นี่ตาซับ อ๋อ ปู่ซับ
หลวงปู่ซับ
หลวงปู่ซับ
ใช่
หลวงปู่ชื่ออะไรจำไม่ได้
อ๋อ
ชื่อเขาเรียกแต่ตากลัน ตากลัน
ตากลันอ๋อ เดิมกลันอ๋อ ตากลันอ๋อ หลวงตาซับ หลวงตากลันนะครับเนาะ โอ้โห วันนี้มากับฝนด้วยนะ พญานาคท่าน
ก็ฝน
พอดีเลยเนาะ ท่านรดน้ำมนต์ให้เนาะ ก็
โชคไปนะคะ
ได้โชคไป เดี๋ยวขออนุญาตหลบฝนนิดนึง แต่ต้นก็ใหญ่มากเนาะ ไม่น่าจะเอาขึ้นมาได้เนาะ
เอารถลาก
รถแมคโครลาก แต่ไม่มีติดมีอะไรเลยนะ
มีปิดไหม
ไม่มี ไม่มี ลากมา
ลากมาได้เลย
ไม่มีติดอะไรลากมา
ครับ
เพราะว่ามีคน หลวงพ่อเขาก็ขึ้น เข้าไปที่นะคะ
เคยฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ฝันอ๋อ
พวกที่เขา อันนี้ไม่เคยเห็น
แล้วก็
สองคนสามคนก็เขาเคยเห็น
แต่ก็ถูกเลขไหมงวดที่ผ่านมาถูกกับเขาไหม
ถูกค่ะ
ถูกเท่าไหร่
ถูก 50 บาท
50 บาท ได้เลขจากแม่ตะเคียนด้วยกับตรงกับอาจารย์สมจิตด้วย
อาจารย์สมจิตด้วย
อ๋อ มาตรงกับเลขของเจ้าแม่ตะเคียนนี้ด้วย
อาจารย์สมจิตแม่นนะ
ให้ 94 อาจารย์สมจิต
อาจารย์สมจิต
ให้ 94
194
ใช่
194
194
794
อะไรอีกครับ
ก็ 55 อ๋อ 495
495
ให้สามตัวเลย
โอ้ 495
นะ
โอ้ อาจารย์สมจิตให้ 495 ด้วยเนาะ
ให้ 495 ไอ้คนซื้อก็ได้แต่โต๊ด
ได้แต่โต๊ด
200
โอ้โห
ไม่ได้เยอะ เขาอั้น เลขเขาอั้นไง
เลขเขาอั้น แต่งวดนี้อาจารย์สมจิตยังไม่ให้ใช่ไหม
ยัง ว่าจะมาก็ไม่ได้มา ว่าไม่มีรถ
ไม่มีรถ ถ้ามาคงจะได้อีกเนาะอาจารย์สมจิต ครับ
ก็นัดว่าจะมา แต่ไม่มีรถ ก็ไลน์มาเมื่อกี้ก็ยังไม่มา มาไม่ได้ ไม่มีรถ
ไม่มีรถ ถ้าอยู่แถวนี้ก็จะไปรับอยู่
นัดว่า โอ้ ว่าจะมาทำวันพระ
เออ ท่านจะชอบมาวันพระ วันพระนี่จะได้เลข หลวงปู่
วันนั้นมาทางหลวงพ่อ มาทางหลวงปู่ทิพย์ มาด้วยกัน
อ๋อ
เขาก็
สวัสดีคุณยาย
จ้า ทำพิธี
จ้า
บวงสรวง
สองเทื่อแล้วนี่ สวัสดีตรงหน้าแม่ตะเคียน ไหนว่ายายเห็นเลขตรงไหน เห็นยัง
ยายเห็นเลขยัง
ยายแกกำลังมา
มาดู
ยายกำลังมา
อยู่นี่
นี่มาดูนี่ เจ้าแม่ตะเคียนเลขอะไร
ยายดูสิ
ตรงแก้ม
ถูกแล้ว
หนูเห็นแล้วนะ
อ่ะ ยายจะใจจดใจจ่อมองดูแบบ เอาแบบตะเปิดไดดูนะยายนะ อ่ะ ยายตะเปิดไดดูเลยนะ
ข้างใน
อ่ะ ยายนะฮะ อ่ะ ลีลายายดูเลขนะฮะ
เห็นเหมือนกัน
อ่ะ ลีลายายดูเลขนะไม่ใช่ธรรมดา ตะเปิดไดดูด้วย เฮ้ย มั่นใจมากเลยฮะเนี่ย มั่นใจนะฮะเดี๋ยว โอ้
เจ้าแม่ให้แล้ว
150
150
มันมอง
หาย
มองได้สองอย่าง
นะ ยายชี้หน่อย
15 ข้างนี้ 0 ข้างนี้
อ๋อ 15 ทางนี้
15 ข้างโน้น
15 ทางนี้ อ่ะ ยายให้ดูแบบชัดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวขยายแบบจะบาจะบาเลย โอ้
แม่หนูเห็นสอง
ในกล้องมันคนละอย่างกันเนาะ แต่อ่ะ
แม่
คุณยายลองดู
สองข้างหน้า
ยายลองดูสิ
ไม่สองกันหนึ่ง แต่
หนึ่งอ่ะ
มองเห็นเป็นสอง
ยายลองชี้ตรงไหนยายเห็น 150 อ่ะ 15 ตรงไหน
นี่หนึ่ง
อันนี้หนึ่ง เอา
นี่ห้า
นี่ห้า โอ้ แล้วก็ศูนย์
นี่ศูนย์ข้างนี้
ศูนย์ที่ฝั่งนี้
หน้าผาก
หน้าผาก หน้าผาก ดูหน้าผากด้วยยาย ดูหน้าผากด้วย
หน้าผาก
หน้าผากนี่สามตัวตัวนี้
สามตัว เมื่อกี้
03 ว่ะ
อ่ะ 03
103
103 อู้ ยายแม่นบ่ อ่ะ ยายดู ไม่ต้อง
10 นี่สามข้างล่าง
103
เออ
อ่ะ ชอบ ยายทำมือยังไง ชอบยายมากเลย ยายจะทำมือยังไงเมื่อกี้นั้น ทำมือดูเลข เอาทำงี้เลยบ่ <laughs> เอ้ย นี่ยายทำมือดูเลขนี่ มันคือนั่นเนี่ย โอ้ย ดูนะ
150
150 โอ้ สนอมเตอยายเนี่ย
สนอมยางเดียวกัน
ดูเลขต้อง เออ เนี่ย ยายมั่นใจมากเลยนะยาย
ไม่เหมือน
เออ
หนูมองเห็นเป็นเลขสองนะคะ
น่ะ ยายลองยกมือไหว้เจ้าแม่ นั่งแบบนั่งอันนี้นะ โอ้ ยายเปิดไดดูนี่ ยังไงไม่รู้ เออ นี่อ่ะ
โอ้ยโชคโอ้ยเลียบกูนเจ้าเด้อ โอ้ยเรางวดนี้ใบตูตรงๆเด้อนี่ ឲ្យเจ้าแม่ បានធ្វើកន្ទួមធ្វើអីមកប្រាក់ឲ្យចៅម៉ែក្មួយនងតិនចេះកដៅ
กระเดาเนาะ
កដៅឲ្យเจ้าแม่ ឲ្យកូនចៅត្រង់ត្រង់ បីទូ
ใบตูเลขอะไรยาย ใบเลขตัวเลขเลย
150
150 จะซื้อไหมนี่
ซื้อ
ซื้อ
เห็นแล้วต้องซื้อ
เห็นแล้วต้องซื้อ ถ้าออก 150 ผมต้องคิดว่ายายถูกเด้อ
ซื้อเยอะๆ นะยาย
โอ้ย
ซื้อ
มีน้อยซื้อน้อย มีมากซื้อมาก มันโลกเจริญเต้
ยายเขาไม่เล่นไม่เยอะหรอก เท่าไหร่ยายปกติเล่นนะ
ฮะ
ถ้าเล่นเท่าไหร่ปกติ
ยายไม่มีเงิน แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ ไม่ต้องซื้อเยอะยายเนาะ
ไปโชคมากๆ ก็ 50
งวดละ 20 50 เนี่ย
งวดที่ผ่านมาเห็นว่ายายถูกเยอะ ถูกเท่าไหร่
โอ้ย ยายไม่ได้ถูก ซื้อ ไม่ได้ตัด
ยายซื้ออะไร
สามตัว
แต่สามตัว
เอา 794 294 194
แล้วไอ้ 594 ทำไมไม่เอา
ก็นั่นน่ะสิ
เอ้ย นั่นน่ะสิ
ก็ให้สามตัว
หาสามตัวก็ได้ยังไม่เอา เออ
ไอ้โต๊ดไม่เอา
โต๊ดไม่เอา
ตาแหวนซื้ออยู่
สิ
ตาแหวนที่เราไปเข้ามาก็ซื้ออยู่
ก็งวดนี้รอเลขอาจารย์สมจิตเนาะ
จ้า
เขาไม่ได้มา
เขาไม่ได้มาก็ต้องโทรตามดูทางช่องขุมทรัพย์พญานาคเด้อ เดี๋ยวท่านก็โทรมาบอก
เออ
ได้แล้ว ไม่ต้องโทรตามเนาะ
ฮะ
ไหน
เออ เพื่อความชัวร์เนาะ
เอาเพื่อความ
เพื่อความชัวร์
เนาะ
ไม่ใช่อาจารย์ให้แล้วบ่
ยัง
ยังไง
เขานัดนี่ไงไลน์เขานัด
เอานัดวันพระ
เขานัดจะมา
นัดจะมา มาไม่ได้
นัดจะมาวัน
แต่วันนี้มาไม่ได้
ตกลงอาจารย์สมจิตนี่เข้าสามตัวทั้งสองตัวสามตัวเลยเนาะงวดที่ผ่านมา
ทั้งล่างทั้งบนเลย
ล่างบน
ส่วนมากนะ
ค่ะ
ส่วนมากเลขเขาจะโดนโต๊ดมากกว่า
โต๊ด
บ่อย
นี่ไงเขาไลน์มา
กับสองตัว
งวดหน้า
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 งวดหน้าจะมา
งวดนี้มาไม่ได้
มาบอกหลานของเขา โทรมาทีหลัง 549
549 อีก
ไปซื้อ 5 บาท
โอ้ โทรมาทีหลังอีก
โทรมาทีหลัง 549
ห้า
หลานของเขา
ยายก็ถูก
ถูก 5 บาท
ซื้อ 5 บาท
อ๋อ
เขาไม่ค่อยเล่นกัน
ก็ยังได้เนาะ
ก็แกไม่สบายด้วย
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมก็ล่ำลากันไปกับเจ้าแม่ตะเคียนชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ
เจ้าแม่
ไม่
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
ชื่อยาว ชื่อยาว
ชื่อยาวบ่
จ้ะ
แต่
อ๋อ อ่ะ ไม่เป็นไร ชื่อยาว ขอให้เลขสั้นๆ ก็พอ สามตัวพอ ไม่เอาเยอะ
ตรงๆ นะคะ
เออ สามตัวตรงๆ สาธุเจ้าแม่เด้อ ให้
แม่ตะเคียนให้
ให้ตรงๆ งวดนี้
นะคะ เจ้าแม่
จะได้มีร่มอะไรอยู่เนาะ
จะได้ชุดสวยๆ มาให้ มาถวายเจ้าแม่นะคะ
จะได้ชุดสวยๆ
แต่งตัวสวยๆ ค่ะ
สาธุ สาธุ อ่ะ ล่ำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมด้วยเลข 150
จ้ะ
150 โอ้ จะบาเชง
บาเชง
จ้ะ สาธุ สาธุ อ่ะ ขอบคุณครับ ล่ำลากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม